มื้อนี้ไอสิหมกเห็ดอันนี้ ใส่กับเห็ดอันนี้เนาะ อันนี้แข็งขนาด เอาไปป่นนี่คือสิคัก เห็ดนาแหล่เด้อจ้ะเด้อ บ่แม่นเห็ดไข่นะคะ เห็ดไข่จะเป็นอีกหนึ่งชนิด มีคนถามอยู่ต่างชาติเขากินไหม ฝรั่งเขากินไหม โดยส่วนมากพวกตระกูลเห็ดดินนะ เขาบ่กินหรอก เขาจะกินแค่เห็ดผึ้งกับเห็ดมันปู บางคนก็กินเห็ดอะไรอะ เห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่ แล้วก็เห็ดดำ อหย่างประมาณนี้ พวกเห็ดดินนี่เขาบ่กินนะจ๊ะเด้อ เพราะว่าเขาว่ามันบ่แซ่บ แต่เรากิน เราจะไปหมก ลอกออกนิดนึง จะใส่ตับไก่ หัวใจไก่ แข็งขนาดนี้ ไปป่นนี่คักขนาดเลยเนี่ย เดี๋ยวรอบหน้า เริ่มออกแล้วนะคะ เห็ดดินเนี่ยออกเยอะเลยแหละ ไอว่าเดี๋ยวไอจะไปดูข้างๆแคมป์เนี่ย เห็ดดินกับเห็ดไข่มุก ไอคิดว่าเริ่มออกนะคะ ช่วงแรกๆจะเป็นเห็ดประเภทนี้ ไอไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำยังไงเนาะ ไอก็ทำในสูตรของเจ้าของเนาะพี่น้อง เฮ็ดไปโลดจ้ะ อยู่ต่างแดนมันเครื่องมันบ่ครบหรอกพี่น้อง เฮาเฮ็ดแบบใดก็ได้เนาะ เฮากินเองเฮาแซ่บนะ ถ้าบ่แซ่บไปแซ่บแซ่บสำหรับตัวเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวหมานะคะ ตำใส่พริก โคเลโคเลจ้ะ โคเลให้น้องเข้ากันเนาะ ปลาร้าจ้า ผงนางฟ้าจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ผงนางฟ้าจ้า อันนี้จะเป็นยี่ห้อหยังนะ เป็นผงไก่ลงไป ข่าตะไคร้ใบมะกรูดจ้ะ ใส่ลงเลย ตะไคร้นิดหนึ่งจ้ะ ไม่มีหอมใส่ อันนี้ญี่ปุ่นจ้ะ ใส่หัวหอมลงไปจ้ะ ใส่ทุกอย่างจ้ะ เราไม่มีใบแมงลัก เสียดายขนาด บ่เป็นหยัง หมกเห็ดอันนี้เด้อ ถ้าใส่กับอะไรนะ เพิ่นบอกปลาแซลมอนแซ่บแฮง เห็ดสองหมกพี่น้อง ไม่มีใบแมงลักทุกคนจ้ะ โหระพากับตรงนี้บ่เป็นหยัง ดับคาวได้เยอะเลยแหละ เพราะว่าเรามีเครื่องเยอะอยู่ นี่จ้า เลย ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตหมกที่สองก่อนนะคะ เป็นตาแซ่บแท้เด้ โอ้ พี่น้อง คือมาเป็นตาแซ่บแท้ ฮ้อนขนาด สองหมกนะ หิวข้าวแฮง กินข้าวตอนเวลา 5 โมงแลง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ข้าวเที่ยง 5 โมงแลงพี่น้อง มาจ้ะ หมกไก่ ใส่เห็ด แบบแซ่บแล้ว หมกเห็ดไก่ เครื่องในไก่ นานๆ สิไปพ้อพี่น้องเอ้ย หอมขนาด เสียดายบ่มีผักอีตู่ มีแจ่วพร้อมเนี่ย ฮ้อนๆ ห่วยๆ ถ้ามีหอม มีผักอีตู่นี่คือได้เลยพี่น้องเอ้ย เพิ่งได้กินตับไก่เทื่อแรก แซ่บเลยแหละ ไม่มีความคาวพี่น้องจ๋า คาวเดียวหมด เห็ด มันปู เอาแค่ข้าวมาเด้อ ไม่ต้องเอาอาหารมา คืออาหารอร่อย กัดพริกเหยาะกระเพาะนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยเลย เห็ดนาแล แซ่บ กลืน หัวเผ็ด หัวใจ แซ่บเลย ร้อน ควันอายๆ อยู่ มันปู เครื่องมันฮ้อน แซ่บเด้อจ้ะ บ่คาว ถ้าใส่หมูสามชั้นนี่คงสิแซ่บแฮงเนาะ สามชั้นที่หนึ่งในใจเลยอ้ายเนี่ย แซ่บเฮ็ดหยังก็แซ่บ ตับไก่ เหลืออยู่เด้อจ้ะ ตับไก่ เอาไว้เฮ็ดอ่อม ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ จิ้มแจ่วก็แซ่บจ้ะ แซ่บ บ่ถิ่มเลยจ้ะ เอาไว้กินอีกรอบ เอาไปนึ่งอุ่นกินอีก มีสองอันเนาะ บ่หมดจักเทื่อ แปลกแตงโมอันนี้ สิหมดแล้วล่ะ รอบสุดท้ายละ ล้างปากซะก่อน สำหรับมื้อนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย